สบายดีทุกคนตอนนี้เขาอ,อยู่ที่นครปากเซนทางจัตุรัสโมเหมนือสิพาทุกคนมาหลอ่อส้มเบิงบรรยากาศเศษบ,บานโพ้นตะวันเป็นเส้นบานที่ชุดใจกลางนครปากเซนเนาะอ่ะเป็นใจกลางติดใต้ส้เมเบงพาบรรยากาศน้ำกันเด้อเสิพาขี่รถหลอ่อส้มเบิงปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายน้อยชนราย นค่อนปากเซจัมปัสักยู่นี้จะเป็นวงเวียนนี่เนาะเกต็ดฟ้นสวรรค์แต่มันจะอยู่ฝากเวงนี่ เดี๋ยวพาไปกค้นขี่รถเลาะคนก่อนฝนสวรรค์อันนี้คือบรรยากาศตลาดดตวาฮือ่งาง่านสวรรค์อันนี้เป็นทางเขง้าักเดี๋ยววัดเองสิขี่รถเลาะอ้อมแบบ บรรยากาศตัวเมืองนี่กวอนโอ้ปากเซ่วันนี้ฮอนแดดเมื่อวันที่18มังกร2566คนสวรวัน Phuận Sở Văn này là bản này Bản này Nó có thể là cung Cung ta sáng Ta sáng Phuận Sở Văn Thế này là Phuận Sở รักสองบรรยากาศรักสองเนี่ยมนคืคิตจิติการไปร้ายเกิดเวอร์ท่าเกิดรักสองส่นสวรรค์ เตินรกวนสวันเจดีด์ตรงนี้เจดียทองก้านพกห้องบานโุ้นสวรค์นครอนปา,ากเซ้โุ้นสวรันนครอปากเต้ลอยแมตรนี้เขาไปในนี้เนาะวัวพันเวียงขเขาไปนี่ตั้งเจริญ ซีซีอาศูนย์การข่าวัสดุก่อสร้างตร์ก่อสร้างเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวคัวก่อนบัด นะพี่นอ้องเดี๋ยวเ,ยเรียบทางนี้เลยนอกก้องกนดิแถวนี้กับ้นสวรรค์ด้วยกันนี่คออันนี้วิทยุอน,นาสถานีวิทยุแห้จำปัสสักนะไฟ้านพ้นสวรรค์พอนปากเซ โค้งห้มจำปลาได้หมดโค้ง,งจำปลาได้หมดเดี๋ยวฮาสี่ทีรถออกออมแบบเป็นวงกว้างก่อนเนาะแล้วล้างจานฮากัสิเก้าไปตามซอยโคนสวัรค์ ข้างฟังคัวมือให้ด้อยพ่นสวรคนเลจิอสติ ขนสวรรค์ที่ดีเท่าขอนโซเดีย and โอ้หารอาหารแร้ลายน่ยู่สุดโพงแฮมซีเวนนี่ซีเว,น,ว,น,วนมสซินอืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกับคืนก่อนเดี๋ยวล่งข้างตลาด ดาวฮหองกอนที่น้อต่ออันนี้คือบรรยักาศโพโสวรรค์เยอะโพสวรรค์เยอะนะของแฮมพม่ลา ทางสานจะเป็นโรงแหมเอราวันฝากวาบวชนะสมบัติ สวยจังแซงจังแถมเขาอ๊ยบิดแลวมาสิลงตามซอยนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวขี่รถเลาะเขาส้มเบงบรรยากาศแถวภายในหมู่บ้านเบง้าจจะสีแซกจะตามซอยแต่ละซอยเนาะ 说完。So an ninh trật tự Phải trong quan sát อันนี้เป็นกรกระจายเสียงแข่งจำภาษาโอ้อยู่จุดนี้เลยนะพนะีออ่น้องเนี่นะาะงอันนี้เป็นกระจายเสียงแข่งจำภาษาะแนนยุทธีธรรมความจำภาษาโอ้อยู่จุดนี้เลยของการปกครองบ้านโพนสวรรค์หาซิฟแมตรเข้าไป แผนของการจะต่างก็ดีแดบนี้เลยอันนกลมกลงศูนย์ศูนย์หับทำคหนังสือผ่านแดนแล้วกลงศูนย์อยูน่นี่ก่อนพัสปอร์ตเนาะ เขาไปในเมืองเนาะ๋ยวสี่ลขึ้นซอยทางสาังกิตเะอยมางังกฤษ ฝนโปรยลงแหามที่เราหลังในบรรยากาศบานพนสวรรค์น้ำฝนตกสแกจะมาซักพงแหมเลยจาแดง นะออกมาสู่ทางใหไงนะพี่น้องเลยไปไปครับเดี่ยวกับเดี่ยวครัวไปเนาะ บรรยากาศโมนี้ของฝ่าแบบสุดใสเลย <laughs> สุกี้แมน,นโอ้โหหงำสายลมเย็นโอ้ชุดนี้งาแฮมลายเลยฝามันจะเป็นฐานกายเสือกตักดนิดเด็กดิดเด็กด ซีกันนั่งไอ้คนหนึ่งสอง,ของเขาจากประเทศไทยเขาเดี๋ยวไปเดียวมากลับมาบนเกา่าพี่น้องบาดเ,เดี๋ยวจะเขาไปส้มเบิงบรรยากาศาว,วัดบัดฝนสวรรค์พี่นออ้องโอ้ายไปายตอนนั้นคือแบปีนหัวภาษาที่มาพู้41กิโลเมตรดานบังเตา่า43กเโมเมตรโอ้ยกายแล้วกายแล้ว มันยาวไกลทางเขาวัดพี่น้องไงนี่ทางเขาวัดวัดอัมพาวันวัดนาลานนี่บรรยากาศวัดโคนสวรรค์เนาะหอแล้ววัดโคนสวรรค์บรรยากาศวัดสวยงามพี่น้องเลย ลมเย็นเลยบรรยากาศวัดจ้วการคอนปากซื้อทั้งออกทั้งได้นนกบัด giờ lọ thang của còn âm hoa văn bản phun sa văn mà còn bạc xê tháng tầm sát ô tuần mùa ถามจอดรถตันทางโค้งเอ,อ้ยอันนี้คือต่างลงป่ะเดี๋ยวเอาสขี่ีึ้นไปเทิงแล้วมาเนี่ยอันนี้คือบรรยากาศบัดบานท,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 ทุนงสะวันเนิเเ่นๆคืออะไออกไปทางนี้ก็ได้เนะ๋ยวมันจะหกเดี๋ยวเราจะออกไปทางนี้เดี๋ยวกลับคืน Thang con chỉ vất bạn này. Ôi là tuyệt vời vậy. Vậy các, kiểu gấp mà su thằng này cứ câu bạn đi này. เรีนเด็เด็กอุบาลประพรมติปิไซติดาส่งฮะพรจะเต็มซ้ำแหน่ทางไง่าสำหรับคิวเดี่อนี้ก็สิจกใบสมิเดอพี่น้องเลยบอกได้ทางติดตามส้มบอกันทีหนาเด้อสบายดี